ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดของผมพอดีนะครับกับภารกิจตามปกติครับ ออกปั่นจักรยานนะครับนะ ทุกเช้านะครับ บางมื้อก็ฝนตกก็บ่ได้ออกนะครับก็แล้วแต่ครับร่างกายบ่พร้อมก็บ่ออก นะครับ ปั่นรอบหนองเสร็จผมก็จะพาไปสักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุดรนะครับ จะไปประมาณ4-5ที่นี่แหละครับนะครับ เริ่มต้นก็ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ปั่นเสร็จใกล้หนองประจักษ์นะครับก็สิมี ศาลากลางนะครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์รวมอำนาจนะครับ คือศาลากลาง นะครับผม ครับผมเข้าไปสักการะนะครับกับ รูปปั้นของเสด็จพ่อล5นะครับ อยู่หน้าศาลากลางอยู่หน้าอาคารใหญ่เลยนะครับ ต่อไปฝั่งตรงข้ามครับก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับนะโดยมีรูปของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ข้างหน้าครับยืนตั้งงานอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ บริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับ ก็จะมีศาลาทุ่งศรีเมืองนี่แหละครับ เดินข้ามไปจักหน้อยก็เป็นศาลเจ้าปู่ย่าครับ ซึ่งเป็นที่สักการะของคนจีนครับ แล้วก็วกไม้ครับผมวกไม้อีก คือศาลเทพารักษ์นะซึ่งตั้งอยู่ริมหนองประจักษ์ นะครับ อยู่ติดกับ พระตำหนักนะครับ พระตำหนักของกรมหลวงประจักษ์นะครับ ต่อไปผมก็เดินทางนะครับ มุ่งสู่ นะครับ กรมหลวงประจักษ์นะครับ อยู่หาแยกน้อยนะครับบ้านเขาเอิ้นหาแยกน้อยนะครับ ผ่านถนน ที่เขากำลังที่จัดงานตรุษจีนพอดีครับนะครับ ซึ่งได้เตรียมการประดับประดานะครับ โดยโคมไฟนะครับ เป็นงานตรุษจีนเมืองอุดรนะครับ จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ เชิญนะครับ ตอนเย็นนี่ก็เชิญได้เลยครับผมตอนนี้ผมได้มาถึงอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์แล้วนะครับอยู่หาแยกน้อยนะครับคันเขามาเมืองอุดรนี่จะเห็นก้อนหมูเลยครับนะครับ เขามาจากทางอุดรขอนแก่นนะครับ สถานที่ต่อไป นะครับ คือผมจะไปพาไปกราบไหว้พระพิฆเนศนะครับอยู่ถนนโพสีนะครับอยู่ด้านหลังวิทยาลัยอาชีวะอุดรธานีนะครับผม สถานที่ต่อไปครับเป็นวัดโพนะครับพระรามหลวงนะครับ เราจะไปไหว้พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ นะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวอุดร นะครับ ต่อไปก็ กลับบ้านนะครับถึงเวลากลับบ้านแล้วครับสายแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ผมจะพาเที่ยวน้ำคลองเจริญนะครับ ตรง พืชสวนครัวรั้วกินได้ครับนะครับ เขาปลูกผักริมข้างคลอง นะครับคลองชลประทานเนี่ยครับ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับนะครับ ผม ขอสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม